เราก็ เดี๋ยวเขามาเขาอยู่ๆเขาโผล่
ทริปนี้เราจองเรือไต๋บอลไต๋คนดังแห่งบางสะพานน้อย โดยมีสมาชิกกัน สาม คน คือน้าโต หวานเย็น กับน้าโปรแอมและผม เต้ย แล้วแต่ไต เราออกเดินทางจากราชบุรีเวลาเกือบเที่ยงคืน ขับรถมาเรื่อยๆ ระหว่างทางก็แวะหาของกิน แวะเข้าห้องน้ำ ไม่ทันสว่างก็มาถึงท่าเรือ ที่ท่าเรือไฟสว่างอยู่ แต่ไม่มีห้องน้ำนะครับ ใครฉุกเฉินจริง ๆ ต้องไปขอเข้าห้องน้ำบ้านข้างๆ ตอนที่เรามาถึงก็เวลาตีห้าพอดี ดูจากสภาพน้ำลงจัดๆเลย น่าจะต้องรอน้ำขยับขึ้นอีกนิด ระหว่างรอน้ำขึ้น เราก็ช่วยกันขนเสบียงและอุปกรณ์ลงเรือไปเรื่อยๆ น่าจะใกล้ๆสว่าง เรือก็ออกได้พอดี
A few moments later.
ประมาณหกโมงเช้าพอฟ้าสางได้เวลาออกจากท่า ก่อนออกจากแนวกันคลื่น ไต่ก็ชะลอเรือเพื่อหยุดไหว้พระ ด้านซ้ายมือจะมีวัดอยู่บนภูเขา มองเห็นพระพุทธรูปนั่งหันหน้าออกทะเล หลังจากพวกเราไหว้พระแล้ว ไต่ก็เร่งเครื่องมุ่งหน้าออกทะเล เพื่อทำภารกิจแรกของวัน โดยภารกิจแรกของพวกเราก็คือการหาเหยื่อ พอเรือออกจากท่ามาได้สัก ยี่สิบ นาที ก็ถึงหมายสังกอไผ่แรก พวกเรารีบทำการโศกเหยื่อด้วยชุดซาบิกิ โดยเหยื่อที่ต้องการวันนี้คือ ลูกปลาทูกับปลากูแล สังกอไผ่นี้ ชาวเรือจะช่วยกันทำการผูกไว้ทุกๆ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โดยจะมัดกอไผ่ผูกติดไว้ด้วยกัน สิบถึงยี่สิบ ต้น แล้วผูกเชือกถ่วงไว้ด้วยปูน ไม่ให้สังลอยไปไหนทำให้เป็นที่อาศัยของปลาเล็ก ปลาใหญ่ และสัตว์ทะเลชนิดต่างๆ ย้ายหมายโศกเหยื่ออยู่สองสามหมายก็ได้ลูกเหยื่อที่ต้องการ พวกเราก็พร้อมเดินทางเข้าหมายตกปลาหมายแรกกันเลย Go go go!
A few moments later.
ที่หัวเรือโปรแอมจิกเหยื่อ แปดสิบ กรัม หมายแรกมีปลามาทักทายแต่หลุดไป ส่วนท้ายเรือนาโตหวานเย็นก็อัดปลาอิโต้มอน ที่ฉวยเหยื่อลูกปลาทูคามือไตบอลกันเลย มาดูว่าปลาหมานตัวแรกของวันนี้จะเป็นปลาอะไร
เดี๋ยวให้ได้ปลาตัวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าให้ พี่ขอทำพี่ เดี๋ยวอีพีพี่ไม่ต้อง เอา มาเลยนะ โอ้โหพี่
พออัดเข้ามาเห็นตัวเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปลาสะบัดเบ็ดหลุดไปต่อหน้าต่อตาโธ่ปลาหมานตัวแรกของวันหลุดไปเสียแล้ว วันนี้น่าจะเป็นวันยากของพวกเราแน่ๆ
เกี่ยวเหยื่อ
ไต๋บอลไม่ย่อท้อเกี่ยวเหยื่อโยนลงไปใหม่ เพราะน้ำเช้าหิวข้าวเสมอ เอ้ย น้ำเช้าหวังได้เสมอ นาโตหวานเย็นทำหน้าที่เฝ้าคันคอยแก้มืออย่างมีความหวัง ไม่ต้องให้คอยนาน เหยื่อที่เพิ่งถูกส่งลงน้ำไป ก็โดนกระชากอย่างแรง ไต๋บอลกับน้าโตหวานเย็นไม่รอช้า จัดการอัดปลาปลายสายเข้ามาด้วยความระมัดระวัง มาลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอินทรีเป้าหมายของพวกเราหรือไม่
อ๋อ วิดีโอวิดีโอ เออทำนั้นไม่ได้ ขาไปนี้ แล้ววิธีนี้ ตามตำแหน่งเดียวไง เราสู้ๆ ฮะ แล้วเสือที่เขาความมากเอาไว้ กดลง ถึงมัน อ่าโอเค เรามาดูนะครับ อะไรเนาะตัวแรก อืม
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไกด์ที่ปลายคันเบ็ดแตกบินออกไปหนึ่งเสี้ยว ผมคิดในใจเกิดแต่กับกูใช่ไหมเนี่ย <laughs>
มองไปตรงๆแล้วใช้แต่เอาลงไปลูก ไอ้รูแต่มันอยู่ฝั่งนี้ ยังอยู่ ใจแตกนิดหน่อย อืม เสือทำนี่ เสือปรับขึ้นเออ เป็นโป๊ะเลย โป๊ะเลยอย่างที่ ตัวใหญ่อยู่เอาเลย อะไรวะ
ไม่นานก็มองเห็นปลาปลายสาย
อ๋อ เออ
เป็นปลาอินทรีตัวใหญ่ เป้าหมายของพวกเราในวันนี้นาโตหวานเย็นกับไต๋บอลไม่ยอมพลาดใช้ตะขอเกี่ยวปลาอินทรีขึ้นเรือได้สำเร็จ
เรียบร้อย เย้ หน่วย หนึ่งหน่วย เรียบร้อย โลกว่าแล้ว โทรศัพท์ปลุกเจ็ดโมงครึ่ง ไม่ต้องถึงเลย นี่ของผมหลังจากพี่สิบนาที เอาละ เอาเชื่อนะ อ่ะถึงหน่อย นี่ทำเพจมันได้ไม่ถึงเดือนเลยโดนบูลลี่ อุตส่าห์ดูจนจบเลยทำไมปลาตัวเล็กจังคะ
หลังจากนั้นไม่นานก็มีปลามาฉวยเหยื่ออีกตัว ดูจากการสู้เบ็ด ไต๋บอลคิดว่าน่าจะเป็นปลาอินทรีมาลุ้นกันว่าจะใช่ปลาอินทรีหรือไม่
รออยู่เสร็จ มาแบบนี้ ถึงแล้ววะ ให้เราได้เลย มาแล้ว ขึ้นเหนือเลยไม่โดน
อุ้ยเกือบไปแล้วไม่เล่า สองไม้สองมือกล้องก็จะถ่ายปลาก็จะเกี่ยว
วันนั้นก็ตัวเท่านี้ยังโดนล้อเลยอ่ะ
ช่วงบ่ายนะโตหวานเย็นก็งัดปลาอีโต้มอนจากการ jigging ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้ม แล้วก็เกือบจะได้ปลาอินทรีขึ้นมาเพิ่มอีกตัว แต่เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยทำให้ปลาหลุดไปอย่างน่าเสียดาย จะขึ้นเรืออยู่แล้วเชียว
ครับ โอ้ น่าจะเหมือนกันอ่ะ ขาดใช่ไหม เฮ้ย โอ้ตายแล้ว
ส่วนโปรแอมกับไต๋บอลนั้นทำอะไรกันครับเนี่ย
เอาคิดเล็กอ่ะ สีชมพู ชมพูพี่ ตัวใหม่ ไปไหนก็ไม่รู้
แรงดีด้วย
ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยไข่แจ้งผม What the
หลังจากขุดกันมาทั้งวัน สังเกตได้ว่าวันนี้ปลาอินทรีกัดเหยื่อจิกแล้วไม่วิ่ง กลับสะบัดตัวอยู่กับที่ กว่าจะจับจังหวะการจิกได้ ล้มก็มาเป็นอุปสรรคให้ยืนยากเข้าไปอีก
เฮ้ย ได้เลย หาจิตอย่างนี้ เลย
เมื่อปลาเริ่มกินห่างตัว ไต๋บอลจึงชวนพวกเราไปปฏิบัติการแผนสองกันดีกว่า ขับเรือไปสักพักก็ถึงจุดหมายที่จะเริ่มปฏิบัติการแผนสอง รับรองว่าถ้าไม่ลงเรือกับไต๋บอลไม่น่าจะเคยเห็นของจริงแบบใกล้ชิดแน่นอน แต่เอ๊ะไตครับมีคนแอบหลับอยู่ท้ายเรือครับ ปฏิบัติการแผนสองที่ว่าก็คือการกู้รอบไม่ใช่ลอบขนาดเล็กนะครับ แต่เป็นลอบขนาดใหญ่ยักษ์ที่ไต๋บอลเอามาวางไว้ตามหมายต่างๆ ส่วนที่มาและวิธีกู้ลอบจะเป็นยังไงนั้น เอาไว้ EP สอง ช่องแล้วแต่ไตของเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามอย่างใกล้ชิดให้หายสงสัยกันไปเลย ว่าทำไมเรือไต๋บอลทำได้ แต่ทำไมเรือตกปลาลำอื่นถึงทำไม่ได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวิดีโอ อี พี นี้เป็น อี พี แรกของช่อง แล้วแต่ไต๋ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาจนจบ อี พี หากท่านผู้ชมท่านใด ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณไต๋บอลสำหรับมิตรภาพและประสบการณ์แปลกใหม่ที่มอบให้ช่องเล็กๆ มาณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่ อี พี สอง กู้ลอบยักษ์กลางทะเลกับไต๋บอล สวัสดีครับ